เป็นหมูสะเต๊ะสั่งปุ๊บมาแล้วนะฮะ ดูเลยฮะมีแบบว่ามันแทรกอยู่ในเนื้อแบบนี้นะเขาก็จะมาพร้อมกับน้ำจิ้มแล้วก็มีขนมปังนะจะบอกว่าน้ำจิ้มของร้านเนี่ยมันมีเอกลักษณ์มากเลยนะแล้วหมูก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะมาจิ้มกันแบบนี้นะน้ำจิ้มจะเนื้อละเอียดละเอียดแบบนี้นะโอ้โหดูสีดิแหมมันน่ากินจริงเอาเข้าปากไปกินหมดคำเลยก็พวกแตงกวาเขาเนี่ยก็ค่อนข้างสดนะกินแล้วกรอบๆเนี่ยผมว่าคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปมากไม้ละ8 บาทที่ถือว่าถูกแล้วนะสำหรับสมัยนี้ปาไม่พูดมากนะฮะมาจิ้มต่อหรือกินชิมคันต่อไปกันเลยกินเข้าปากไป มันละลายในปากจริงๆมาลองที่ขนมปังมั่งฮะแผ่นละ5 บาทเองนะฮะเป็นสตรีทฟู้ดไทยแท้ๆแบบนี้นะกินกับน้ำจิ้มแบบนี้ อร่อยแบบโกหกไม่ได้จริงๆติดตัวเอียอยู่ข้างหลังกินสลับกันไปสลับกันมาระหว่างหอยทอดกับหมูสะเต๊ะแบบนี้มันอร่อยจริงๆนะกินไปกินมาแป๊บเดียวหมดแล้วเรียบร้อยฮะจะบอกทุกคนว่าถ้าเกิดใครเนี่ยมีโอกาสจะมาแถวพระราม3ตอนเย็นนะอยากให้มาแวะที่เวิ้งนี้จริงๆข้อเสียของเวิ้งนี้ก็คือหาที่จอดรถยากนะคือถ้าเกิดริมถนนมันไม่